สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวจุดเริ่มต้นของโรงเรียนสาธิตริคไคจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลย ถ้าเราพูดถึงโรงเรียนสาธิตทั่วไป จะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนเรียนเก่ง กีฬาดีอยู่ในโรงเรียนนั้น ซึ่งโรงเรียนสาธิตริคไคก็เป็นแบบนั้น โดยลักษณะโรงเรียนสาธิตริคไคจะมีลักษณะหรูกว่าโรงเรียนเซงาคุนิดหน่อย ทีนี้เรามาดูชมรมเทนนิสของโรงเรียนสาธิตริคไคกันเลย โดยชมรมเทนนิสโรงเรียนสาธิตริคไคเป็นชมรมเทนนิสที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในระดับประเทศทำให้มีเด็กปีหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อยากเข้าชมรมเทนนิสที่นี่เป็นจำนวนมาก จัดได้ว่าโรงเรียนสาธิตริคไคมีจำนวนสมาชิกในชมรมมากที่สุดกว่าทุกโรงเรียนในระดับประเทศเลยก็ว่าได้ ซึ่งโรงเรียนสาธิตริคไคได้แชมป์ในระดับประเทศ 2 สมัยติดต่อกัน โดยสมัยแรกนำโดยเหล่าบิ๊กทีปีหนึ่งสุดแกร่งอย่างยูกิมุระฉายาบุตรแห่งเทพเจ้า ยานางิฉายาศาสตราจารย์ และสระดะฉายาจักรพรรดิ 3 คนนี้เป็นแกนหลักรวมกับรุ่นพี่อีก 3 คนที่ไม่ได้ปรากฏชื่อออกมา สามารถพิชิตระดับประเทศได้ จนโรงเรียนสาธิตริคไคได้รับฉายานามว่าราชันลิกไคแล้วเส้นทางสู่แชมป์สมัยที่ 2 ของลิกไคเริ่มต้นจากมีรุกกี้หน้าใหม่ที่เก่งกาจนามว่าคิริฮาระอากายะได้เข้ามาเรียนที่นี่ โดยเจ้าคิริฮาระอากายะต้องการจะมาถล่มชมรมเทนนิสลิกไคและประกาศตัวตนว่าเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ ซึ่งเจ้าคิริฮาระก็สามารถโค่นรุ่นพี่ตัวจริง 3 คนในลิกไคได้ แต่ฝันของเขาก็สลายไปในพริบตา เมื่อเขาต้องมาเจอกับเหล่าบิ๊กทีของลิกไคทำให้เจ้าคิริฮาระแพ้แบบราบคาบ แต่ด้วยความสามารถของเขาซาราดะ ยูกิมุระ และเรนจิ รู้สึกเสียดายฝีมือของคิริฮาระ เลยรับคิริฮาระเข้าชมรมเทนนิสมา โดยการแข่งขันทั่วประเทศในปีที่ 2 ในรอบรองชนะเลิศ ทางลิกไคต้องมาเจอกับโรงเรียนชิกเทนโฮจินำโดยชิราอิชิ ซึ่งผลการแข่งขันคู่แรกเป็นลิกไคสามารถเอาชนะไปได้ 6-4 เกม แล้วคู่ที่ 2 ทางลิกไคได้ส่งคู่ของเรนจิลงมา เจอกับคู่ของไซเซนจากชิกเทนโฮจิ ซึ่งก็เป็นทางสาธิตลิกไคสามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 6-0 เกม แล้วต้องมาวัดกันที่เดี่ยวมือ 3 ทางลิกไคส่งโมลิลงมา ซึ่งถ้าจำกันได้โมริคนนี้ในภาค U17 เขาปรากฏตัวในฐานะตัวแทนญี่ปุ่นม.ปลายอันดับที่ 10 และทางฝั่งโรงเรียนชิคเทนโฮจิได้ส่งเคนยะลงมา ซึ่งผลการแข่งขันทางริคไคก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างขาดลอย 6-0 เกมเช่นกัน ทำให้ทางริคไคทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ แล้วก็คว้าแชมป์ระดับประเทศเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน โดยสมาชิกชมรมเทนนิสที่เป็นตัวจริงมีดังต่อไปนี้ คนแรกยูกิมุระเซจิ ฉายาบุตรแห่งเทพเจ้า เป็นกัปตันทีม มีสไตล์การเล่นที่โหดเอามากๆ ไม่ว่าคู่แข่งจะใช้ท่าไม้ตายอะไรออกมา ตัวเขานั้นสามารถอ่านทางลูก แล้วก็หาวิธีรับมือได้ทั้งหมด
แถมมีความสามารถสุดโกงทำลายประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคู่แข่งอีกต่างหาก จัดเป็นตัวละครที่โคตรเก่งเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ต่อมาเป็นคนที่ 2 รองกัปตันซาดะเกนิจิโร่ รองกัปตันสุดเนียบของริไค มีสไตล์การเล่นทั้งรุกและรับอย่างชำนาญ อย่างท่าฟุรินคาซัน แบ่งออกเป็นท่าป้องกัน 2 ท่า และท่าโจมตีอีก 3 ท่า โดยท่าป้องกันจะมีท่าสงบนิ่ง ดุดันพฤกษาพรภัย เป็นการรับลูกที่รุนแรงของฝ่ายตรงข้ามที่ตีออกมา แล้วลดความรุนแรงของลูก และตีหย่อนลูกเบาๆกลับไป และท่าป้องกันอีกท่าหนึ่งก็คือท่านิ่งขึมไม่ขยับอย่างกับผาหิน เป็นการป้องกันลูกจากคู่แข่งที่ตีมา ส่วนท่าโจมตีจะมีท่ารวดเร็ว ดุจดังสายลม เป็นการตีสวิงล่องหนอย่างรวดเร็ว แล้วก็ท่าลุกลานเผาไหม้ ดุจดังเปลวไฟ เป็นการตีลูกและก็แสดงความร้อนแรงของลูกออกมา และท่าสุดท้าย ท่าสายฟ้าก็เป็นจัดเป็นท่าที่รุนแรงและมีความเร็วเป็นอย่างมาก ก็ถือได้ว่าซาดะจัดเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งเอามากๆในลีกไทยเลย คนที่ 3 ยานางิเรนจิ หนึ่งในบิ๊กทีสุดแกร่งของลีกไคเป็นเจ้าของเทนนิสข้อมูลสุดแม่นยำ มีสไตล์การเล่นคล้ายกับอิโนอิ ซึ่งก็จริงๆแล้วเขาคนนี้นี่แหละที่ได้สอนเทนนิสข้อมูลให้กับอิโนอิ โดยฝีมือของเขาจัดว่าเก่งเอามากๆ สามารถกำราบเดวิลคิริฮาระได้อย่างอยู่หมัดเลยทีเดียว แล้วต่อมาคนที่ 4 นีโอมาซาฮารุ ฉายานักมายากลแห่งลิไค เขามีสไตล์การเล่นสุดยอดแห่งการเลียนแบบ เขาสามารถกลายเป็นตัวละครใครก็ได้ในเรื่องนี้ แถมยังใช้ไม้ตายหรือท่าไม้ตายอื่นๆของตัวละครนั้นได้อีกต่างหาก ก็จัดเป็นตัวละครที่โคตรโกงเป็นอย่างมากเลยทีเดียว คนที่ 5 ยางยิวฮิโรชิ พ่อหนุ่มแว่นหนาคนนี้ อดีตเขาเคยอยู่ชมรมกอล์ฟแห่งลิกไคแต่นีโอได้เห็นพรสวรรค์ในตัวของยางยิว เลยชวนเข้ามาในชมรมเทนนิส ส่วนสไตล์การเล่นของยางยิว เขาจะนำกีฬากอล์ฟมารวมกับกีฬาเทนนิส ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าท่า laser beam ของยางยิว ที่มีพื้นฐานมาจากการไดกอล์ฟนั่นเอง แล้วคนที่ 6 มารุอิบุนตะ พ่อหนุ่มสายขนมหวานคนนี้ มีความจำเป็นต้องกินขนมหวานหรือของหวานก่อนแข่งอยู่เสมอ เพื่อเพิ่มพลังงานจากน้ำตาลทำให้เขาสามารถแก้ไขจุดอ่อนของเขา ให้สามารถแข่งเป็นระยะเวลานานได้ โดยเทคนิคของบุนตะจะมีเทคนิค control ลูกอย่างแม่นยำ อย่างเช่นท่าพิฆาตอัดเสาเหล็ก และท่าไต่เชือก ก็จัดเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคแพรวพราวอีกคนเลยทีเดียว คนที่ 7 แจ็คเกิลคุวาฮาระ หนุ่มผิวสีลูกครึ่งญี่ปุ่นบราซิล โดยสมัยก่อนตอนที่เขาอยู่ประเทศบราซิล เขาได้รับเทคนิคการสอนจากรุ่นพี่คนหนึ่งทำให้เขามีความเชื่อว่าการไว้ทรงผม skinhead หรือการตัดผมก่อนแข่ง จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเขา โดยตอนที่เขาเสิร์ฟจะตะโกนเสียงดังว่า Fire เพื่อปลุกใจตัวเขาเองอีกด้วย โดยแจ็คเกิลนั้นได้รับฉายาว่ากำแพงเหล็กของลิกไคและเป็นคนที่มีความอึดมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นของลิกไคแถมยังสามารถเลียนแบบท่าไม้ตายของคู่แข่งคนอื่นได้อีกต่างหาก ต่อมาคนที่ 8 รุ่นน้องปี 2 สุดร้ายกาจนามว่าคิริฮาระอากายะ โดยเจ้าคิริฮาระดั้งเดิมมีฝีมือที่เก่งเอามากๆ สามารถโค่นรุ่นพี่ปี 3 ได้อย่างสบายๆ ตอนที่เขาเข้ามาเรียนปี 1 ได้ แถมตอนที่เขาโกรธจัด เขาจะกลายเป็นเดวิลคิริฮาระ ตัวผมสีขาวและตาสีแดง มีความเร็วและการตีลูกได้มีความทวีความรุนแรงเป็นอย่างมาก แถมนิสัยยังโหดซาดิสอีก ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายเหมือนกันว่าเจ้าคิริฮาระไม่ได้เป็นกัปตันลิกไคในรุ่นถัดไป และคนสุดท้ายทาเมกาวะโยชิโอะเป็นตัวละครที่เพิ่งถูกเปิดเผยออกมาใน The Movie ลิกไคปะทะเฮียวเท ซึ่งเจ้าทาเมกาวะคนนี้นี่แหละนะครับ ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นกัปตันลิกไคคนถัดไป ซึ่งบทบาทเขาคนนี้เป็นอย่างไรก็สามารถติดตามได้ใน The Movie ลิกไคปะทะเฮียวเทในเดือนหน้าได้เลยนะครับ เอาล่ะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องราวของโรงเรียนสาธิตลิกไคนะครับ แล้วถ้าใครต้องการให้ลงข้อมูลเกี่ยวกับอะไร สามารถคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาลองอ่านคอมเมนต์กันดูนะครับคนแรกนะครับของคุณโบนะครับบอกว่ามังงะแปลไทยหาซื้อได้ที่ไหนครับ ขอแปลไทยจนจบ World Cup เลยครับ โอเคนะครับ ก็ถ้าเป็นมังงะแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ ก็จะมีตามร้านการ์ตูนหรือร้านหนังสือทั่วไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับว่ามีข้อมูลทางเพจ New Print Thailand Fan Club นะครับ ก็ตามนี้นะครับก็บอกว่าถ้าเป็นแบบทางถูกลิขสิทธิ์ในเมืองไทยนะครับ ก็จะเป็นทางของ NED Club นะครับ โดยตอนนี้นะครับในฉบับแปลไทยนะครับ ก็จะมีเผยแพร่มาทั้งหมด 11 เล่มแล้วนะครับ ส่วนเล่ม 12 นะครับ ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถกดถูกใจเพจ New Print Thailand Fan Club ได้เลยนะครับ ก็สามารถกดถูกใจแล้วก็สามารถดูข่าวสารทางการ์ตูนเรื่องนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจนี้ไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่2นะครับของคุณณัฐพลนะครับ บอกว่าหาอ่านตอนที่ยูกิมุระปะทะเทสึกะตรงไหนครับ ก็ถ้าเป็นตอนยูกิมุระปะทะ เทสึกะนะครับ ก็จะเป็นเริ่มต้นน่าจะเป็นตอน 305 เป็นต้นไปนะครับ ก็ในมังงะสามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือไม่ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ก็เราไปดูได้เลยนะครับต่อมาเป็นคอมเมนต์ที่3นะครับของคุณปื้มนะครับ บอกว่าพี่ภาคนี้มีแบบอนิเมะนะไหมครับ ก็ถ้าเป็นภาคนี้นะครับ ภาค World Cup นะครับ ก็ยังไม่มีนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันไปยาวๆนะครับ แต่ว่าเดือนหน้าจะมี The Movie ลิกไข่ปะทะเคียวเทนะครับ ในเดือนหน้าก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ ต่อไปเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับของคุณณัตยานะครับ บอกว่าโอ้ยยุนเดียวเล็ดมาต่อไวๆนะคะ โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามอัปเดตแล้วก็พยายามทำคลิปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ